ในเฟซ ในเฟซมี คนโพสต์ให้ดูว่า มีชาวอาหรับ พูดออกมาในทำนองฮุกม อิหม่ามอะห์มัดและอบูฮานิฟะห์ อิหม่ามฮานาฟี ว่าสองท่านนั้นเป็นญะฮ์มียะห์และสองท่านนั้นเป็นกาเฟร ถามว่า สองท่านนั้นเป็นแบบนั้นจริงหรือ พี่น้องครับ อิหม่ามอะห์มัด อุลามะมุจตะฮิดคนหนึ่ง ลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านอิหม่ามชาฟีอีของเรา เป็นอุลามะมุจตะฮิดมุตลักจำหะดีษ แปดแสน และเจ้าของคำพูดที่ว่า มันกอละอันนัลลอฮะจิสมุนลากัลอัจซาม ฟะฮุวะกะอาฟะฮุวะกาฟิรุน นั่นคือคำพูดของอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล เป็นคนบักดาดตั้งแต่กำเนิด เกิดในปีฮิจเราะห์หนึ่งร้อย หกสิบสี่ เสียชีวิตในปีฮิจเราะห์สองร้อยสี่สิบเอ็ดรวมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ถามว่าซาลาฟุสซอเลห์ไหมนั้น ซาลัฟยังไม่ต้องสงสัย อ่า และคำพูดของแกอีกนั่นแหละที่ว่า อิสตาวากามาอัคบารลากามายัคตุรุลิลบะชร พระองค์ทรงมีคุณสมบัติอิสตาวานั่นแหละ ลากามายัคตุรุลิลบะชรแต่ไม่ใช่ความหมายที่คอวาติรด้วยหัวใจมนุษย์ อิสตาวาความหมายนี้ไม่ไม่ไม่อิสตาวาความหมายนั้นไม่ไม่ไม่ ซีฟาตุลลอฮ์ยาลีกูบิฮีมอบให้อัลลอฮ์ นั่นซะลาฟุสซอเลห์จริง และอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล ซะลาฟุสซอเลห์จริงและเป็นอาลิมอุลามะ ที่มีความจำเป็นเลิศ อ่าและวรุ และมีความอดทนสูง ยอมเสียชีวิต เพื่อจะรักษาแค่ฮุกกลมเดียว มะมูนบินฮารุนอัลรอชิด ขู่เข็นใช้อำนาจ ให้อะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลสอนลูกศิษย์ว่าอัลกุรอานคือมัคลุก แต่อิหม่ามอะห์มัด ไม่สอนอย่างนั้น อ่ามันจะเกิดฟิตนะห์สอนไม่ได้แบบนั้นก็เลยสอนอัลกุรอาน คือกาลามุลลอฮ์ ทำให้พญาในยุคนั้นเคืองมาก โกรธมากกริ้วมาก จนเฆี่ยนท่านและก็จับท่านขัง อ่าแต่ถ้าเป็นคนที่เห็นแก่ได้ เขาไม่ยืนหยัดหรอกครับเงินมาทางไหนเขาก็ไปทางนั้น นั่นคนเห็นแก่ได้ แต่อิหม่ามอะห์มัดไม่ใช่ เช่นเดียวกันอบูฮานิฟะห์ อันนี้อุลามะมุจตะฮิดอาวุโสกว่าเพื่อน เป็นคนกูปอ อ่าคนกูปอนะครับ เกิดในปีฮิจเราะห์แปดสิบเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์หนึ่งร้อยห้าสิบ ธรรมซาลับไหมนะ ซาลับแท้ๆ และอบูฮานิฟะห์นี่แหละเจ้าของคำพูดที่ว่า มันกอลาลาอะริฟุลลอฮะฟิสสมาอัมฮุวะฟิลอัรฎิฟะกัดกะฟะร ลิอันนะฮูยูฮิมุอันนะลิลลาฮิมะกานันวะมันวะมันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุชับบิฮุน นั่นแหละเจ้าของคำพูด ว่าผู้ใดก็ตามถ้าพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดคิดว่าอัลลอฮ์นั้นมีที่ ฮะ คนนั้นเป็นมุชับบิฮะห์แล้ว พูดให้คนอื่นตะวะฮุมเข้าใจผิด อ่ามันกอลาลาอาริฟุลลอฮะฟิสสมาอัมวะฟิลอัรฎิฟะกอดกะฟาร ผู้ใดก็ตามถ้าพูดว่าฉันไม่รู้อัลลอฮ์อยู่บนฟ้าหรืออยู่หรืออยู่บนดิน แท้จริงคนนั้นกาเฟร ทำไมทำไมถึงพูดอย่างนั้นถึงขั้นกุฟร ลิอันนะฮูยูฮิมุอันนะลิลลาฮิมะกานะเพราะคำพูดนั้นให้ตะวะฮุมให้ความเข้าใจผิด แก่คนฟังว่าแท้จริงอัลลอฮ์มีที่ เพียงแต่ว่าคนพูดไม่รู้เราอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าหรืออยู่บนดินแต่มีที่แง่ๆเลยถ้าพูดอย่างนั้น ว่ามันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุชับบิฮุน ผู้ใดก็ตามพูดให้ตะวะฮุมให้ความเข้าใจผิดแก่คนฟังว่าอัลลอฮ์มีที่อัลลอฮ์มีทิศ ฟะฮุวะมุชับบิฮุน ฮะคนนั้นคือมุชับบิฮะ หนักกว่ามุญัสซิมะห์เลยอะคิแล เลยอบูฮานิฟะห์อากีดะห์ซะลาฟุสซอลิห์ ไม่ใช่ญะฮ์มียะห์อย่างที่บางคนเข้าใจ และอย่างกล้ามาก มีความกล้าบ้าบินทีเดียว ที่ไปฮุกมท่านถึงขั้นกุฟร ท่านรู้จักอบูฮานิฟะห์น้อยไปแล้ว ฮะ อ่า คนคนนี้เนี่ย ปราบดะฮรี ผู้ที่พยายามจะให้ที่กับอัลลอฮ์ ปราบได้แค่วัยของท่านแค่สิบขวบเท่านั้นเอง ในขณะที่ดะฮรีนั้นน่ะ อ่าวัยอาวุโสปราบอาลิมอุลามะไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยคน มาเจอคนรู้จริงดะฮรีหนีเข้ากลีบเมฆเงียบเลย ฉะนั้นอบูฮานิฟะห์นี้ ขนาดอิหม่ามชาฟีอีเรายังให้เกียรติ ทีนี้เราเป็นใครจะไปดูถูกอบูฮานิฟะห์ไปฮุกมเขาแรงๆขนาดนั้น วันอาคิเราะห์อัลลอฮ์เรียกเราเรียกอบูฮานิฟะห์นะ การที่เราไปใส่ร้ายเขา ฮะ ที่นี่แหละ ฮะได้รู้แหละ พี่น้องครับ คนที่หัวใจไม่บริสุทธิ์ ไม่ว่าเขาหรือเรานั่นแหละ ตอนเป็นๆไม่กล้าพูดตอนหน้า ไม่กล้าโต้ไม่กล้าเถียง แต่พอเพื่อนตายแล้ว สารพัดอย่าง อันนู้ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกอันนั้นไม่ถูก เหมือนมีบางคนไปดูถูกดูแคลนไปเยาะเย้ยอิหม่ามอะห์มัดเจ้าของกิตาบฟาริดอ อ่าว่าอิหม่ามอะห์มัดอาเลมตรงไหนล่ะ อาเลมก็ปอพันนั้นพันนั้นแหละอ่า อ่าที่ลือลือคนอาหรับยอมรับนั่นเพราะอิหม่ามอะห์มัดดันมาพูดใช้สำนวนยาวีปนอาหรับ คนอาหรับก็เลยไม่รู้ อ่าก็เลยเข้าใจว่าอาเลม มีนะครับ อ่าจนมาเยาะเย้ยคำพูดอิหม่ามอะห์มัดที่ว่า อ่าบะดัตตออามีความสตินอ่า อานัตุคาลู อ่า ที่ที่ที่เขามาเยาะเย้ยนะ คือไม่แลตามมาตาเรือเขาเรียก ถ้าอิหม่ามอะห์มัดไม่มีความรู้ แล้วทำไมลูกศิษย์เขามีความรู้ล่ะ หรือว่าแค่นี้คุณคิดไม่ออก นึกไม่ถึงเลยคิดไม่ออก เพราะหัวใจแสนสกปรก เลยคิดดีไม่ออกใช่ไหมเหมือนคนใบ้บอกทางไม่เป็นใช่ไหม คุณจะพูดคุณไม่แลเนื้อหาไม่แลประวัติความเป็นมาไม่ดูลูกศิษย์ของเขา โต๊ะกนาลีนี่ลูกศิษย์เขา โต๊ะบรมินอย่างนี้ลูกศิษย์เขา อย่าเฮได้ไงคนเหล่านั้น โต๊ะกนาลีไม่มีความรู้ได้ไง อ่าเมื่อโต๊ะกนาลีมีความรู้อ้าว และเป็นไปได้อะครูนี่ไม่มีความรู้เป็นไปได้หรอ คือคุณพูดแค่ต้องการดูถูกเขา คุณไม่ได้พูดตรงกับความเป็นจริงซึ่งมันต่างกับเราเราจะไม่ดูถูกใครเราจะพูดตามเนื้อผ้า พูดตามความเป็นจริง อ่าถ้าคุณพูดผิด เราก็มาพูดโต้ ถ้าคุณพูดถูกเราจะไม่ยัดเยียดว่าคุณพูดผิดเด็ดขาด เข้าใจนะครับ อ่า ไม่ได้นะครับอย่ามาหลอกนี่หลอกได้แม้กระทั่งประวัติศาสตร์ อย่าว่าแต่ฮุกมเลย ฉะนั้นพี่น้องทุกครั้งที่พี่น้องเรียนกับผมพี่น้องพยายามเก็บไฟ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนไม่หวังดีมันไปลบครั้ง บางครั้งที่เราสอน ทำให้เล่มหนึ่งการสอนนี่ไม่ครบที่นั้น อ่าทีนี้พอไม่ครบ กว่าจะเราจะมาสอนย้อนหลังอีก มันก็ไม่ค่อยมีเวลาจังหวะมันไม่มี ฉะนั้นพี่น้องพยายามเก็บนะครับเหมือนวันก่อนว่าบางคนก็ คอมเมนต์ถามเออไฟของฟาริดอครั้งที่เท่านั้นมีไหม ทางที่ผมพูดประจำเวลาผมสอนเสร็จก็คือเสร็จผมไม่ได้เก็บหรอกครับ แต่ผมเชื่อลูกศิษย์ผมหลายคนเขาเก็บไว้ อ่าแต่สำหรับผมผมไม่เก็บหรอกครับสอนแล้วก็คือสอนเลย อ่า แต่ใครที่เจตนาลบล้าง การสอนของผม อ่าไม่ให้ชาวบ้านฟังผมไม่ฮาลาลนะครับวันอาคิเราะห์เจอกัน ฮะ อ่าผมไม่ได้หวังจะได้บุญจากคุณหรอกคุณไม่มีผลบุญแบกอาคิเราะห์หรอกคุณไม่มีบุญหรอกอิบาดัตคุณไม่ซอก อ่า หวังว่าถ้าเรามีบาป คุณนั่นแหละช่วยแบก เพราะคุณอาจทำกับผมมามาก อ่าถ้าเกิดว่าตายไม่มีบาปอัลลอฮ์ยกระดับของเราในสวรรค์ ไม่ต้องไปกลัวนะครับพี่น้องและจงมั่นใจคนอัดคนที่ถูกอาธรรม ถึงแม้ว่าจะดูน่าสงสารบนดุนยา แต่ในวันอาคิเราะห์เขาจะอยู่เขาจะได้อยู่ใต้เงาอารัช ฉะนั้น จงยืนอยู่บนความเป็นจริง อ่า และสู้กับคนอธรรม อย่าไปกลัวมัน อ่า แต่ถ้าจะไปขโมยวัวเพื่อนอ่านั่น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 ไอ้นั่นน่ากลัว ถามว่าทำไมเพราะถึงขโมยได้เจ้าของหลับไม่รู้เรื่อง ก็ต้องชดของเขาอยู่ดี อ่า ไม่ใช่ขโมยแล้วเขาไม่รู้ผ่านเวลามาหลายปีเจ้ากันไม่ต้องชดไม่มีหรอกครับ ต้องชด อ่า ไอ้ของอย่างนั้นเนี่ยอ่าเราเราเรากลัวแหละฮะ แต่ถ้าการรักษาศาสนาพี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับ ขอให้เราเรียนให้ชัด ถึงแม้เราเรียนน้อยไอ้น้อยที่ว่านั้นให้มันชัด อ่า อย่ามาโมเมไม่เข้าเรื่องอย่างนั้นไม่เอา อ่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ศาสนาโมเม อ่า